สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้ไปอ่าน Facebook นะครับ ก็เจอ มีเพื่อนท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับ ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ caption หรือว่าพวกซับไตเติลนะครับ เขาก็ถามอยู่ว่านะครับ ถ้าเกิดจะใส่ซับไตเติลเนี่ย อันแรกเนาะเขาบอกว่าเป็น เอส อาร์ ที นะครับ ก็คือแสดงผลได้ดีแต่มันปรับตำแหน่งไม่ได้ อ่า อันที่สองเนี่ยรูปแบบที่สองก็คือ ซี เอ หกศูนย์แปด เนี่ย ตัวหนังสือของพี่เขาเนี่ยก็จะเป็นขีดๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะ คือจริงๆที่พี่เขาต้องการเนี่ยคืออยากจะให้มันอยู่ตรงแถบดำๆตรงนี้นะ ซึ่งผมว่าก็ คิดว่านะ เท่าที่ดูลองดูเนี่ย ก็ไม่น่าจะทำได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเอาเป็นการแชร์กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ caption ให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสอนเรื่องของการใส่ caption ไปในตัวนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เวลาเราจะใส่ caption เนี่ย ให้เรามาที่ตรงตำแหน่งที่เราจะใส่นะ อ่า สมมุตินะครับ อ่ะ จะใส่ตรงนี้นะ เราก็เลื่อนมา เลื่อนเลื่อน playhead มาตรงนี้ แล้วเราก็กดปุ่ม option C นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกดออกมาแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ อาจจะต้องตรวจเช็คดูนะว่าตรงข้างบนเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดไม่ได้นะ ลองดูกด option C ปุ๊บ มันจะขึ้นฟ้าๆนี้มานะครับ ทีนี้ format เนี่ย อันนี้นะครับ มันเป็น ไอ ที ที อยู่นะครับ ก็ ก็ ไอ ที ที นี่เท่าที่ผมลองพิมพ์ดูนะ มันก็ พิมพ์พิมพ์ไทยได้เลยนะ อ่ะ สมมตินะครับ ใส่คำนี้เนาะ อ่ะโปรเองครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลย อ่า ขึ้นมาตรงนี้เลยเนาะ แต่ว่าไอตัว caption อันนี้เนี่ย มันก็คือมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยได้นะครับ ทำเป็นตัวหนาตัวเอียงได้ แต่ว่า อ่ามันจะ เปลี่ยนที่เนี่ย มันก็เลื่อนได้แค่อยู่ข้างบนกับข้างล่างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาลองเปลี่ยน format ของมันดูนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบที่ไม่ใช่ ไอ ที ที นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกขวานะครับ พิมพ์พิมพ์ caption ขึ้นมาก่อนสักอันก็ได้ครับ แล้วคลิกขวานะ ทีนี้ กดเป็น assign caption role เนี่ยครับ กดเป็น edit role นะครับ ทีนี้ก็เพิ่ม caption role เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมี ซี อี เอ กับ เอส อาร์ ที นะครับ เดี๋ยวลองเป็น เอส อาร์ ที ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็เพิ่มภาษานะครับ เป็นภาษาไทยไปนะฮะ โอเค เลือกปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาละ กด apply นะครับ โทษทีครับ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ edit row ใหม่นะครับ ทีนี้ก็เพิ่มอีกแบบหนึ่งครับ ซี อี เอ หกศูนย์แปด เพิ่มไปด้วยกันเลย เพิ่ม language ด้วย เพิ่มไทยไปปึ๊บ กด apply เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยครับ เรามาดูตรงหัวตรงนี้นะ มันยังเป็น ไอ ที ที อยู่นะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็กดเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ assign ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็นสมมุติ เอส อาร์ ที นะครับ ก็เลือก เอส อาร์ ที ไทย มันก็จะมีคำเตือนว่าถ้าเปลี่ยน format เนี่ยอาจจะทำให้ตัวข้อความเนี่ยหายไปอะไรประมาณนี้แล้วนะ เราก็กดโอเคไป อ่ะ อันนี้ก็ยังอยู่นะ เห็นไหมครับ ตรงข้างหน้านี้มันก็เปลี่ยนไปละ เป็นไทยละนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะ เอส อาร์ ที เนี่ยมันก็เคลื่อนขึ้นบนลงล่างไม่ได้นะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ย เหมือนมันจะเลื่อนลงมาข้างล่างกว่าไออันที่เป็น ไอ ที ที นะครับ เนี่ยนะ ลองดูนะ ปึ้ง เห็นไหมครับ อันนี้มันจะ มันจะอยู่ ถ้าอย่างในรูปนะ อยู่เหนือฟันฉลามที่สองนะ พอเราเปลี่ยนปุ๊บ เป็นอันนี้นะ ปึ้ง continue ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะอยู่เหนือฟันซี่แรก ประมาณนี้นะ แต่มันก็เลื่อนลงมาล่างสุดไม่ได้นะ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนอีกอันหนึ่งนะ เปลี่ยนเป็นคลิกขวานะครับ เปลี่ยนเป็น ซี อี เอ นะ คลิกขวาเสร็จ เปลี่ยนมาเป็น ซี อี เอ หกศูนย์แปด ไทยนะครับ กดคอนปึ้ง มันจะกลายเป็นภาษายึกยือนะครับ ก็คิดว่าอาจจะมันอาจจะไม่ได้ support นะครับ เนี่ยครับ มันเหมือนพยายามนะ จะแปล แปล แปลเป็นไทยนั่นแหละนะ แต่ทีเนี้ยผมไปหาวิธีมาละ วิธีที่จะทำให้เป็น ซี อี เอ แต่แบบมันพิมพ์ไทยได้นะ ต้องใช้วิธีนี้ครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ขั้นแรกเนาะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อน เป็น eng ก่อนนะ อ่า ก็คือดูตรงนี้นะ eng ซี อี เอ หกศูนย์แปด นะครับ เสร็จแล้วเราพิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น เอ พี โอ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้นะ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะ อ่ะ เปลี่ยนตรงอันเมื่อกี้เนี่ยเป็น เอ พี โอ มันก็จะขึ้นเป็นตัว Subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะ ให้เราคลิกขวาที่ตรง เอ พี โอ ตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มเป็น duplicate caption to new language นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นไทยตรงนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้นะมันจะขึ้นมาสองแถวแล้ว ทีนี้ให้เรามา edit ตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไป อาโป เองครับ เห็นไหมครับ ภาษาไทยมันก็จะขึ้นมาแล้ว แต่ถึงมันขึ้นมานะแต่ในคำถามของพี่เขาเนี่ยก็คือ ไอ้ไอ้แบบรูปแบบไอ้หกศูนย์แปดเนี่ยมันก็ปรับขึ้นบนลงล่างได้นะปรับได้หลายระดับเลยแต่ว่ามันก็ไม่สามารถปรับลงมาถึงแถบด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ คิดว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ safe zone หรือเปล่านะเขากลัวตกขอบหรือไงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือว่ามันเป็น position ที่แบบมาตรฐานอยู่แล้วประมาณนี้มั้ง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ตอบเป็นการตอบคำถามพี่คนนั้นไปด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าก็เพื่อนๆถ้าคนไหนอยากจะใส่พวก caption หรือซับไตเติลนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะฮะ ก็โอเคเลยอ่า เนี่ยฮะ ก็ลากออกมา ลองพิมพ์ดูนะอ่ามันก็พิมพ์ได้เรื่อยๆนะครับ เพิ่ง มาเจอ ทะเลครั้งแรกอ่า อะไรประมาณนี้นะอ่าสมมตินะ ก็โอเคนะ อ่า โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้ไอเดียกันนะครับในการใส่พวก caption ประมาณนี้นะ อ่า โอเคก็มันเลื่อนซ้ายขวาอะไรเงี้ยได้หมดเลยเนาะ อ่าไปล่างสุดไปบนสุด อืมอยู่ตรงกลางอ่าประมาณนี้นะ กดได้หมดเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย